ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคยกับแม่ปอค่ะ พี่น้องค่ะหลังจากที่ ทำงานนะคะพี่น้องค่ะทำงาน ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยเมื่อกี้ก็คือแบบว่าแบบไม่รู้ FC จะยังอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ FC ลืมแม่ปอไปหรือยังนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ทำงานหนักแห้งพี่น้อง เพราะว่ามันมีงาน wedding งานแต่งนะคะพี่น้องขาในระยะที่ บอสทั้งสองนะคะไปเที่ยวนะคะไปทริปเที่ยวแล้วก็ทำงานที่ข้างนอกนะคะพี่น้องค่ะแต่ว่าแม่ปอเนี่ยคือ มีคิวอยู่ก่อนแล้ว แต่ว่าบอสกับบอสอ่ะเพิ่งแจ้งคิวมาก็เลยไม่ได้ไปด้วยสินะพี่น้องก็เลยอยู่ทำงานที่บ้านนะพี่น้องค่ะหลังจากที่ทำงานก็ประมาณหลายวันนะคะไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะพี่น้องค่ะวันนี้ก็เสร็จงานเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้ววันนี้ก็คุณพ่อคุณแม่นะคะบอสของเราบอสบิ๊กบอสแพรของเรานะคะ ก็จะไปรับเชิญนะคะ ไปรับเชิญที่ลำเพลินวงศกรพี่น้องนะคะ เย็นนี้นะคะก็เลยจะเดินทางไปแต่งหน้าไปดูแลความสวยความหล่อให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้ก็จะนั่งรถตู้เหมือนเดิมเพราะแม่ปอรถตู้มา แล้วก็มี คนมาเป็นเพื่อนด้วยนะคะ
ตะเอ๋สวัสดีคร
น้องวินเนัอร์นะคะพี่น้องคะเอาวินเนอร์ไปด้วยเพราะว่าแม่ปอไม่ได้นอนนะคะ
บ
ไม่ได้นอนค้างคืน เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะไปงานท็อปไลน์เนาะ
ใช่
ไปงานท็อปไลน์ที่จังหวัดขอนแก่นพี่น้อง ที่จังหวัดขอนแก่น แต่ว่าแม่ปอต้องกลับมาก็เลยเอาวินเนอร์ไปนั่งเป็นเพื่อนด้วย แล้วก็รถตู้คันนี้ก็จะ แดนเซอร์นะคะ แล้วก็คนที่เหลือก็จะนั่งรถตู้คันนี้ไปแม่ปอก็เลยต้องเอารถตู้ไปกลับนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้จะได้เดินทางในรถตู้คันนี้ด้วยนะคะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2กว่าแล้วพี่น้องก็เดี๋ยวจะเดินทางเลยนะคะ ตอนนี้ก็ไปก่อนนะคะ เจอกันที่งานเลยค่ะ ตอนนี้ถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะจวดจ้าดมากเลยนะคะ ตอนนี้เราห้องแต่งหน้าเราแบบธรรมชาติมากวันนี้
สภาไม่ชอบแอร์นะคะ ไปบ่มักแอร์เขาก็เลยออกมาข้างนอก ดีกว่า
แ
โอ้ย
พรวพราวกลัวแอร์ค่ะ กลัวเป็นแอร์กี
จ้า
บรรยากาศข้างหลังนะคะนึกถึงนุชซี่เลยนะคะ อ้อย
ที่มันถือมาถือขี้
นะคะอันนี้พี่เอค่ะ นะคะ คุณแม่นะคะย่าน้องนาริตะนะคะ
สวัสดีค่ะ อะไรนะถา
ค่ะ คุณถาปณีนะคะ ตั้งชื่อแล้วถาปณีกำลังถ่ายลูกชายวะซ่าน นะคะ นี่แม่แอนค่ะ ช่องแม่ปอนะคะ น้องน้ำตาลค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องโกกี
ปอทำอะไรอยู่หรอตอนเนี้ย
ปอกำลังแต่งหน้า
เจ้าของช่องอ๋อเจ้าของช่องแต่งหน้า
แต่งหน้าให้ดู
นึกว่าไป
ถ่ายบรรยากาศเดี๋ยวเบิ่งนะครับพี่น้อง
แลนใหม่อยู่ทางไหน
เพื่อนสาวมาแล้วมาหอดแล้ว น้องน้ำตาลกิน
กินของน้องเบิดเหรอกินเลยอันเนี้ยบ่ไม่ค่อย
ทั้งนี้ทั้งจุ่มมาเสียมันไงเป็นเพียใส่มัน
น้ำตาลมันสิอ้วนเขาต้องแบ่งกันกิน
บรรยากาศนะคะ
สวย คุณปอไม่มีอะไร เอเล่ได้ยังกินเนาะ
เอก็จะกินกันแต่อ้วน โอ้ยหา พี่เอ
มันขึ้นบ่นี่ท่านลองขึ้นกันบ่
ขึ้นเนาะ
แม่งแข้งคุณ
เป็นเสียงเซ็กไร
ถ้าขึ้นผิดบ่
บอขึ้นได้อยู่แมนยู
เอามันขึ้นไหลไปทางสันฟังเด้อ
พี่หนุ่มนะครับบรรยากาศ เอาสลิมป่ะเนี่ย กำลังแต่งตัว แม่ปอห่างหายจากการลงคลิป4 วัน เพราะว่ายุ่ง
ของหลอกบ่มีความมั่นใจซื่อๆ
ถือเรียนบ่
คือ น้อยมันเต็มปากเลย มันบ่มั่นใจก็เลยออม โอ้ยได้นางได้น้อง สอนผัวแล้ว
สอนผัวแล้ว
ตอนขึ้นเวทีเลยลืมก่อนพูด
เออแต่คือ
แค่ภาพนี่ละลืม
แพรวพราวลืม
แต่ว่าขึ้นเรื่องสุดฤทธิ์มันเนี่ยเพลงหยังก่อน
แค่ภาพเด้อ
นั่นๆๆเป็นอย่างนั่งลงตลอดเพลงนี้โลด
ตอนที่สาม
เพลงอะไรนะบอก
น่าจะคิดว่าจะจบตลอดไงเขียนบท
นั่นเนาะ
ค่ายกัน
ตลอด มันจะซ้ำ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 ประมาณตอนจบซ้ำประมาณ2 หรือ 3เนี่ยจำไม่ได้
เธอบ่โหลดมันนี่เธอจะเบิ่งฉันโหลดมันนี่
เออ
แต่ฉันบ่ลงให้เต
มันเป็นสี่รอบมันบอตอน
สามสาม
สามนั่งอ่ะเนาะ
เนาะไอ้เนาะสามรอบ
ล่าสุดท่าผัวแล้วนะครับพี่น้อง
ก็สิไม่ได้เตะอีดี
เอา
คอยดู
ผิดเนาะ
เอา
โอ้ยตัวนี้หัวไม่แต่
แมงแข้ง แมงแข้งนะคะ เห็นแมงแข้งและขี้หอดกบเนาะ
โอ้ยมันน้ำไฟนี่เขา
แมน เดี๋ยวก็หนีมาแล้ว นะคะนี่เป็นบรรยากาศนะคะ แม่ปอใช้
มันเหลือคือกันมากกว่าล่ะเพราะ
แม่ปอใช้
มันต่อกันไง
แม่ปอใช้เซรั่มอะไรคะทำไมผมขึ้นเยอะจังเขาก็ถามเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคำถามนี้จากเจ๊จูนนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ FC นะฮะ
บ้านดอนคอย
อ๋อย สมงามเถอะน้อง
โอ้ตื่นเต้นสิได้กลับบ้านแล้วอีกมื้อฮื้อคือยังบ่ได้กลับบ้านโดนคัก
คิดฮอดลูกบ่ คิดฮอดลูกบ่ฟาตุตะ
คิดฮอดอันเวทีนาริตาไลฟ์
เราคือประสาทนี่
ได้ยินข่าวว่าคือประสาลมวือวือเงียบกริบ
ลมวอยวอย คันถึงคันว่าชินอย่างเพื่อนนั่น
สิพาตุ๊กตาไปเต้น
คนยาปานี่ก็ได้เข้าได้เลย
เอ้า คุณถาปณีกับทายบ่นี่
ไฟต่ำมาพูดหาแบบนี้นั่นน่ะ
คุณถาปณีกับทายนะคะ คุณถาปณีเอามือลงสิ
ที่เมืองแซวมันว่า
อืม
แม่มือนั้นเนี่ยก็ฟ้ากินยังมาเว้นกับกระท่ายลงอยู่
คุณถา
อย่ามาชนกล้องกันอย่างนี้นะนิสัย
เอา
ครั้งแรกได้นั่งอยู่
ขอโทษหาแม่ต่อยให้ได้ไหม
ว่า
ไปคุยเรื่องกัน นี่ล่ะพาแม่ไปอั่นให้ผู้ลงทีพา
ถ้ากันเห็นอะไรเนาะ ห้องน้ำออฟฟิศเนี่ยไม่สะอาดเลย
เมียน
ถ้ากันเมียนเลย
จ้าฮัลโหล
แม่ต่อย
นั่นเห็นเอาพี่ไม่ต้องบอกนั่งอยู่แล้วแต่ว่าข้างหลัง
แม่บอกว่ามันบ่ได้เฮ็ดเด้อ
ฮะ เฮ็ดเพราะว่านั่งเบิ่งกันว่า
รอไหมคะ
แบ็คกราวด์ทั้งหลังมือตึ๊บเลย
สาววารินวันนี้
มือยัดผู้ดัง
แม่อย่ามาแกะผมให้พ่อนะ แม่ อย่าแกะผมพ่อนะอันนี้ทำมันนี้นะ
ดูแค่พ่อที่เราจะเห็น
คุณพ่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว หล่อไหมคะไม่เจอกันนานเลยอะ
ไม่เจอกันนานคำยานพี่
เจอ ยัง
ไม่เจอกันไม่
โอ้ย
ไม่เจอกันนานคันหำจังเลย
คันหำ
อันนี้จริงใช่ไหมไม่ได้เล่น
ตาย
จริง
แอะแห่เนี่ย
เฮ้ยมันไม่เสียงดิ มือไม่เสียง
เสียงไหล เรคคอร์ดอีหลี
เพราะว่าไปเที่ยวหลายมือบัดนี้กินน้ำเย็นหลายมือ
เออยังไม่ถามเลย ที่บอกว่ามีคนมาผู้บ่าวมาจีบเทพพาวนะนะ
กับผู้บ่าวกับ นั่นไง
ความเกิดเป็นเหตุ
ผู้บ่าวมาเลไงอยู่ห้องน้ำไง
ว่าว่าได้เน็ต ว่าได้เน็ตอะนะ
อ๋อบอก บอก
บ่มีเน็ตบ่ได้เล่นเน็ต
บ่ตามโซเชียลสิบ่
ตะกี้เอิ้นว่าเน็ตเนาะว่าได้โซเชียลเนาะ
อืม
เล่นเน็ตร้านเน็ตดีนะ
แต่คุณแม่ก็สวยไงทุกวันนี้สวยออร่าขนาดญาติที่บ้านที่เขามาเขาบอกช่วงอ่านแต่ก่อนนะแพรวพราวไม่สวยแบบนี้เด้เขาจะว่าก็จะติดตามมาเลย
มันก็ได้
ทุกวันนี้เขาสวยเนาะ
น้ำดีแล้วก็จิตใจ
อ๋
ใช
ปลอด่
อ
นะ
โปร่ง
อ๋อน้ำดีบ่ค่ะ
สมองก็คือบ่ได้ทุกข์ทรมานไงอยู่กับอย่างนั้นคือแต่อารมณ์ดี
อุ้ย
อารมณ์ดีเพราะว่าถ้าสีตัวถ้าคือเป็นสีมันเป็นตะยู
กลับไปเขาต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ
บ่ไปเด้ออันตัวลุงยังไง
บ่ไปหมายถึงว่ากินที่แถวนี้ล่ะ
ไม่มาถือขาดว่ามันไหล
เสร็จแล้วนะ
ถ้ามันบ่มีก็มา
คุณแม่ก็ มา
บ่อืดตอนแก่น่ะบ่อืด
คุณแม่เหลือทาปากนะคะโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่บรรยากาศเสร็จแล้วนะคะว่าจะเป็นยังไงวันนี้
มาบ่อยอยู่
ห่างหายจากคุณแม่กี่อาทิตย์อ่ะ
กินยังกินอยู่รอบ
อาทิตย์หนึ่งไหมอ่ะ
9 วันแล้วค่ะ
9วัน
อุ้ยเลิก
8
นะคะ
สะพานน้ำกินอยู่ดีมันน่ะ
มื้อนี้แหละ 9 มื้อ
คิดถึงมากเลยคิดถึงคุณพ่อคุณแม่มากเลยนะคะวันนี้
เล่นน้ำเลย
จ้า
ก็ได้มาแต่งหน้านะคะ
ไปแอมผมค่ะ
คุณแม่เหลือทาปาก ค่ะนะคะตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็รอขึ้นเวทีเอาน้องน้ำตาลก็มาด้วยนะคะ
กินหนูยิ้มแล้วมันก็ติดกล่องพอดีกัน
เอาเหรอ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องแล้วหลังจากที่บ่ได้พอคุณพ่อคุณแม่ประมาณ8-9 มื้อพี่น้องโอ้ยแบบเกือบใจขาดคือหอดบอดนะคะทุกคน <laughs> นะครับพี่น้องคะนี่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยรอขึ้นเวที
ต่อ
ทาปาก
นะเหลือทาปากก็เลยยังไม่ได้ทาปากนะคะรอขึ้นเวทีอีกนานอยู่นะแม่น้องนะคะ
ครึ่งชั่วโมง
วันนี้มาเจอบรรยากาศเก่าๆนะคะพี่น้องคะได้ออกงานหลังจากที่เพิ่นไปพักผ่อน
โอ้ดีใจหลาย
หลายมื้อแล้วแม่ปอก็เฮ็ดงานหลายมื้อกันไม่ได้เจอกันเลยนะคะพี่น้องนะคะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้จบทริปนะคะก็รอพรุ่งนี้นะคะท็อปไลน์ไดมอนด์นะคะไลฟ์อีกรอบหนึ่งของเรานะคะพี่น้องคะยังไงก็วันนี้ลาไปด้วยแค่นี้แล้วก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ